อายอายเฮ้ยตุ้ยไปว่าไปเลย
กูบาย ใครได้ยาวยาวยาวหมอกกะสาวนิ้วห้องอะห้องอะเจ้าว่ากระเทยปากแล้วอาข้าเจ้าเป็นกระเทยเจียงใหม่แถมบ่อเต้าได้แล้วก็จะตายห้าแล้วอะตึงวานมีบ่าวมาแอว
ชาชาชา อาตึงวันละมีบ่าวมาเอว
ตึงวานมีบ่าวมาแอวมาอู้มาเซลบะแมงปอหัวหลอก
อายอันเนี้ยกะแมงปอ
นัดกูไปไปเที่ยวน้องเอาแจ้งติ๊กๆมึงล่ะ หากเจ้าว่าเตอนะเจ้านี่มาในเนี่ยการเจ้าจะโบ๊ะสาวจานไว้แปลงหลัวเนึ่งข้าว
ชาชาชา
รับเด็กนะก็เพิกลูกเจ้า นึ่งข้าวนะบอกเก้าโมงเกิง
อายปากอย่างบาบะหาว
นาลี อีแม่จะเอาเข้าไปสีอุ้มกันกลางสลีอื้อกูบ่ไปเตี้ย
อายมาซ้ำหนาวเนาะมึง
หน้าหนาว
แกงอ่อมเด็ก